สวัสดีครับผม ผมอีสวัสดีครับผมอีมาต้นยองไข่ จม กับไข่ลอยครับ วันนี้พ่อเราอีมาทดลองไข่จมกับไข่ลอย
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์มี
เอาโชว์อุปกรณ์ทีละอย่างเลยครับ
ไข่สองฟอง
ไข่สองฟองนะครับ มีอะไรอีก
แล้วก็ช้อน ไว้ตักเกลือ
เอาช้อนไว้ตักเกลือ
แล้วก็เกลือ
เกลือนะครับ
แล้วก็ที่คนเกลือ
ที่คนเกลือครับ
แล้วก็
มีอะไรเอ่ย
แก้วแก้วกระจกสองใบ
แก้วกระจกสองใบ
ก็น้ำ
มีน้ำนะครับ อ่าโอเคตอนแรกนะครับทำยังไง
แล้วก็ตอนแรก เพื่อนพ่อมาตักมาใส่น้ำ
ช่วยพอมาใส่น้ำเอาเทเองดูสิเทเองดูสิได้ไหม
เพราะว่า เทเองไม่เป็นเทเอง
ลองเทครับเฮ้ยอย่าเทบนพื้นสิครับ เทลงแก้วครับ
ไข่จม
โอเคครับ เอาพอแล้วน้ำหกแล้วครับผม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ได้น้ำแล้ว
แต่
หลังจากนั้นทำไงต่อครับพี่น้อง ใส่ไข่ในลูกใบที่หนึ่งนะครับ เอาใส่ไปเลยครับ ไข่ เป็นยังไงครับ
จม
เอาจมครับ
แล้วก็
ใบที่สอง
ไปที่สองเปิดเกลือ
เปิดเกลือนะครับ ใส่เกลือไปสาม สามช้อนนะครับ ใส่ ใส่เยอะๆเลยครับ
หนึ่งฟาบ
หนึ่งฟาบ
สองฟาบ
สองฟาบ
สามฟาบ
สามใส่อีกครับ ใส่อีกครับ ใส่น้ำยังไม่เค็มครับ
สี่ฟาบ
เอา เอา ใส่ไปอีกครับ ใส่ไปอีกครับ ใส่อีกหนึ่งครับ ใส่เยอะๆเลยครับ
สี่ฟาบ
อ่า โอเคครับ ลองดูครับ ทีนี้ลองกวน
ทำไมน้ำทะเลมันเค็มทำไมไม่ใส่น้ำทะเลด้วยครับ
เออ จริงเนาะ วันหลังดีกว่าเนาะ เอาน้ำทะเลมาลองดูว่าไข่จะลอยไหม เอากวนครับ
อ่า
กวนนะครับ กวน กวน กวนให้เกลือมันละลายหมดก่อน นี่ ถ้าจะติดตามนี่กดติดตามช่องไหนครับ
การเป็นการ
Zal&Dana Channel ในนั้นมีอะไรบ้างครับ มีคลิปของน้องเยอะมากเลยนะครับ เข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆมีคลิปของพี่
แล้วก็มีคลิปของพี่ด้วย อาบน้ำกับ
เอากวนไปอีก
คน
คนก็ได้นะครับ
เหมือนพายุมากเลยครับ
โอเค เกลือละลายหมดเลยยัง ยังเลยทำต่อไปนะ เอาในขณะขณะอ้วน ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างวัน
วันวันเอาไปเล่น ตัวเล่นจิต อาบน้ำ
ๆอ่ะกวนไปเรื่อยๆครับตอนนี้เกลือเกลือเป็นยังไงแล้วเกลือละลายหรือยังครับ
กวนไปเรื่อย เรื่อยเลยครับ
เกลือละลายแล้วครับอ่าและแล้วนะครับนาทีที่สำคัญมาถึงแล้ว
มา
ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่อย่าเพิ่งใส่นะครับใจ
วางวางก่อน
นะครับใส่เอาปล่อยเบาๆนะครับปล่อยเบาๆหนึ่งสองสาม ไข่ เป็นยังไงครับน้องซาน
ว้าว
เฮ้ย
ถ้า พอเอาไอ้นี้ไปทำไข่เค็มได้เลยครับ
<laughs> ทำไข่เค็มได้เลยทำไมถึงลอยครับน้อง
เพราะว่าน้ำหนักของอันนี้มันอีเบาแล้วก็น้ำหนักของนี้มันอีมันอีแข็งแรง
โอ้ อ่านะ เป็นยังไงเป็นยังไงทดลองเป็นไงสำเร็จไหมครับ
เอาไปเอาเป็นไข่เค็มด้วยครับ
น้องซานครับขอถามหน่อยถ้าถ้าเราเอาน้ำทะเลเนี่ยไข่มันจะลอยไหม
น่าจะลอยครับเพราะว่ามันเค็มพอกินแล้วก็พอกินเกลือเนี่ยก็ปากมันได้เค็มครับ
โอเคเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราลองเอาน้ำทะเลมามาปะทะกับน้ำน้ำจืดดีกว่าดูซิว่าไข่มันจะลอยไหมนะ โอเคนะครับวันหลังเดี๋ยวค่อยติดตามถ้าจะติดตามคลิปน้องซานนี้ไปที่ไหนครับ
Zal&Dana Channel
อย่าลืมกดอะไรด้วยกดอะไรด้วย
กดไลค์
กดไลค์
แล้วก็กดแชร์
กดแชร์แล้วก็กดได้
แล้วก็กด subscribe ให้พี่ให้น้องชายด้วยนะครับ
โอเคสำหรับใครอ้าวสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนครับบอกลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ครับอย่าลืมกดไลค์ช่อง Zal and Dana Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ บ๊ายบาย
เออน้องซานเอาดื่มน้ำเกลือได้เลยครับ
ไม่เอาครับ
<laughs> ทำไมครับ
เพราะน้ำเกลือมันดี ไม่มันดีเค็มไม่เป็นสุขภาพ
โอ้ไม่เป็นสุขภาพโอ้ อ่ะโอเคครับแค่นี้ครับ
แวะไปทำไข่เค็มกัน
อ่ะบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน
ไม่เป็นไรเอาไปทำไข่เค็มขอนะ
โอเคครับแค่นี้นะครับ